บรรยากาศเมื่อเช้านี้ค่ะมาดูบริเวณสวนกันหลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนลมแรงทั้งคืนนะคะ
มา
เช้านี้มีเพื่อนมาเยี่ยมแต่เช้าเลยค่ะ นกหัวขวานตัวน้อย ออกมาหากินกันหลายตัวนะคะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมสวนนี้ค่ะ
เพื่อ
ทุเรียนสักเม็ดหนึ่งค่ะ เดินกินไปด้วยชมสวนไปด้วยค่ะ โอ้โห enjoy มีความสุขนะคะ ทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่มีตู้เย็นเราได้กินทุเรียนทุกเช้าเลยค่ะ
กิน
ไปด้วยดูต้นไม้ไปด้วยนะคะ อันนี้ดอกมหาเศรษฐีนะคะ ต้นมหาเศรษฐีค่ะทุกคน หลังจากฝนตกเมื่อคืนน้ำก็จะขังอยู่ในกระถางนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะดอกกำลังจะบานแล้วสวยงามมากๆเลยจ้า
แล้ว
ต้นต่อไปค่ะ อันนี้คือเสริมทรัพย์ค่ะ สวยมากๆเลยลูก ดูสิคะ น่าจะไม่ค่อยโดนฝนเท่าไหร่นะคะ น้ำไม่ค่อยมีขัง ดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ มีความอยากอวดทุเรียนนะคะ <laughs> เดินไปกินไปดูไปนะคะ อันนี้ต้นหงเหินค่ะ น้ำเต็มกระถางกันเลยทีเดียวใต้กระถางนะคะ น่าจะโดนฝนพอสมควร ต่อมาก็เป็นอุดมทรัพย์ค่ะ น้ำก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยดีจังเลย ไม่ต้องรดน้ำนะคะ มาดูดอกคุณนายตื่นสายของเราค่ะ ยังเช้าอยู่นะคะ คุณนายยังไม่ตื่นค่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นกล้วยไม้ค่ะ โดนฝนแล้วชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ ดอกนี้บานแล้วสวยมากๆเลยจ้า หญ้าก็ขึ้นสูงอีกแล้วนะคะ น่าจะได้เวลาตัดหญ้าอีกแล้วค่ะ มาฝั่งนี้บ้างค่ะ โป๊ยเซียนของเรานะคะ ยอดกำลังงามงามเลยค่ะ กำลังงามๆนะคะ สองต้นยกมาวางฝั่งนี้เนาะ มันจะได้โดนแดดไงคะ
แตก
ยอดแตกใบสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ สดชื่นกันไปนะคะ หลังจากโดนฝนเมื่อคืนนะคะ นี่ค่ะ เดินมาฝั่งนี้บ้างค่ะ กระเพรานะคะ กระเพรานี้เป็นกระเพราที่เจ้าของบ้านปลูกไว้ให้นะคะ อันนี้ผักขะแยงค่ะ ผักขะแยงยายเหมียวดอกยอดงามๆมากๆเลย เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะได้แกงเนาะนี่เนาะ <laughs> มาฝั่งนี้บ้างแมงลักค่ะ แมงลักของยายเหมียว มันมีเหมือนหนอนน้อยๆนะคะ ทุกคน หนอนน้อยๆมากินใบเนาะ เด็ดมันออกค่ะ อันนี้โหระพานะคะ เด็ดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ จะเป็นหนอนดำๆเนาะ หนอนเล็กๆดำๆค่ะทุกคน เต็มใบเลยค่ะ เด็ดออกเยอะแล้วนะ เนี่ยค่ะ เป็นดำๆแบบนี้นะคะ หนอนอะไรก็ไม่รู้นะคะ หนอนผักเนาะเล็กๆก็เลยเด็ดออกค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ก็รอดูกันต่อไปนะคะ เด็ดเอาหนอนออกค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปทิ้งค่ะ รอดูว่ามันจะเกิดให้ไหมเนาะ มาดูต้นมะกรูดของเราบ้างนะคะ โดนน้ำโดนฝนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ใบก็เป็นใบเดิมที่ไม่งอก อันนี้เป็นใบใหม่ที่ออกมาแล้วมันเหมือนเป็นหนอนๆ เราก็เด็ดออกนะคะ เดินเดินอยู่มาเจอเพื่อนค่ะทุกคน อันนี้เพื่อนยายเหมียวเอง นี่ค่ะ เห็นไหมมาฝั่งนี้แล้วนะคะจะมาหาอะไรกินฝั่งนี้เนาะ
เขา น่า
ยายเหมียวก็ได้กาแฟพอดีค่ะ แก้วหนึ่ง เอามากินกับเพื่อนนี่ค่ะ เพื่อนตัวน้อยของยายเหมียวค่ะ น่ารักไหมเอ่ย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย